สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็ ปีใหม่ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะวันนี้ก็ใกล้จะปีใหม่แล้ว อ้าวแล้ววันนี้ผมจะพาไปดู และทำไมถึงผมต้องมาถ่ายแบบไม่มีหน้าด้วยใช่ครับผมจะเปิดหน้านะ เปิดหน้าจอมันก็จะเล็กเกินแล้วก็เป็นอย่างนั้น แต่ถ้าคุณอยากเห็นเนี่ยก็ไปดูได้ที่คลิปอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วแต่ถ้าคุณถามว่าถ้าไม่ถึงผม ต้องทำการเปิด แมปด้วยเพราะอะไรใช่ครับผมจะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับตั้งแต่ เพราะว่ามันเป็นแบบที่ผมเคยอยู่ตั้งแต่เมื่อก่อนนะ เอาแหละ ปัจจุบันเนี่ยเราอยู่นครสวรรค์ตั้งแต่ผมเนี่ย ไปโรงเรียนเพื่อไปโรงเรียนไป หาร้านนะแต่จริงๆอะผมอะ ก็อยู่ที่กรุงเทพนะ ถ้ากรุงเทพนนทบุรีแหละจริงๆไม่ได้อยู่ กรุงเทพแต่มาเพราะงั้นนะครับ นี่นนทบุรี ถ้าใครภาษาอังกฤษไม่ออกครับเดี๋ยวผมจะเอา มาให้ดูนะ แหละเลยคือเลยพิจิตรไปหน่อยนะครับ เลยพิจิตรแล้วก็จะเจอพิษณุโลก ผมว่ามันน่าจะทางนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวเราลองเปิดดูก่อน เดี๋ยวดูก่อนนะ จากทางหน้าตาแล้วก็ ยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึง มันต้องไปมากกว่านี้ครับ นี่ใช่แล้วเดี๋ยว เราไปกันโอ้ย โอ้ยครับ กดดีครับ เลยทางนี้ก็จะเจอ ไม่ใช่ทางนี้ยังไม่ถึง ทางนี้แหละ ฮันซัน โอ้โหมัน เดี๋ยวค่อยคิดกันก่อนครับ ทางนี้แน่นอน เอาละมันต้องข้ามไป ตรงนี้ต้องปรับเป็น ตั้งแต่ 5-6 ปีที่แล้วเนี่ย6 ปีที่แล้วนี่6 ปีที่แล้ว เดี๋ยวรอมันป้ามันรอนะแป๊บนึงผมไม่ได้อยู่ นครสวรรค์นะผมอยู่ อะไรไม่รู้ช่าง อยู่จังหวัดอะไรเนี่ยดูไปนึงนะ อ๋อผมอยู่จังหวัดแม่ฮ่องสอนอยู่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะ แล้วก็ เอาเลย มันต้องไปมากกว่านี้นะ มันต้องปรับเป็นปี 6 ปี 55 ปี 561ดิ นี่นะครับ ยังไม่ถึงเลยมั้ง ดูจากมันเลยแล้วอ่ะ มันเลยนะ ผมว่ามันเลยแล้ว
อยากหยอกเฉย
เฮ้ยมันผมจะเห็น ป้ายสีแดงถึงแล้ว นี่นะครับถึงแล้ว ถึงแล้วครับผม นี่น่าจะเป็นร้านของ ตั้งแต่ผมอยู่พิษณุโลกของผมนี่ ตั้งแต่ถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ น่าจะตั้งถึง5 ปี อยู่ตรงนี้แหละ ร้านพวกนี้อะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูปัจจุบันนี้กัน อ๋อนี่ก็ยังอยู่ ที่คนนี้มันเหมือนแม่ผมเลย ถ้าตั้งแต่ตอนนี้มันเป็นร้านอื่นแล้วครับไปแล้ว โอ้ย เดี๋ยวอะไรเนี่ย ตะบินมาอยู่หน้าร้านเราได้ไง อ๋อแล้วปัจจุบันนี้เต่าบินหายแล้วครับ แต่1 ปีที่แล้ว แต่ว่าใกล้สองแต่1 ปีที่แล้วเต่าบินมาทำไมที่นี่ แล้วตอนใกล้ๆตั้งแต่ตอนนี้ไม่อยู่นะครับแต่ร้านซักผ้าก็ยังอยู่ ตั้งแต่ 3 ปีที่แล้วคงใกล้จะ3ใกล้ไม่ใช่ดิ2 ปีมันยังไม่ถึงปีหน้าดิ แต่ตอนนี้เต่าเป็นหายไปแล้วครับ โอเคเหมือนผมจะภาพ จริงๆมันมีอีกอันหนึ่งนะแต่ผมจะไม่รู้มันอยู่ที่ไหนจำไม่ได้แล้วเดี๋ยว ผมว่าไม่ต้องถ่ายก็แล้วกันนะ ก็ขอถ่ายแค่นี้นะครับ ไว้ข้างหน้า คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ